สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภค่ะ หรือท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ หากได้อะไรที่ไม่ดีต่อใจปล่อยผ่านไป เพราะอาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณก็เป็นได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนะคะ แนะนำให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามา เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ เราจะเริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อนค่ะ ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ เรื่องราวความรักของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ พลังงานความรักของคุณคุณ คนโสดชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะ โอ้โห ไพ่ใบแรกออกมาเป็น Three of Swords เลย อืม Judgment Hierophant Two of Wands และก็ Page of Swords มันเป็นช่วงเวลาแห่งวิบากกรรมก็ว่าได้นะ ของชาวราศีพฤษภในสถานะของคนที่มีคู่นะ คุณอาจจะเจอกับเรื่องราวที่เขาเรียกว่ามันเป็นพลังงานของความรักซ้อนแทรกเข้ามานะคะ มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ อืม เรื่องเก่าเขาที่ที่มันจบไปแล้วมันกลับไม่จบ มันกลับวนเวียนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้คุณพยายามแค่ตั้งสติแล้วก็พยายามทำตัวให้นิ่งที่สุด ทั้งๆที่ในใจนี่มันร้อนเป็นไฟนะคะ มันพลังงานมันโชว์มาเป็นลักษณะแบบนี้ บางทีคุณก็อยากจะหาใครสักคนหนึ่งมาเป็นตัวดึงความรู้สึกของคุณออกไปจากความทุกข์ที่คุณเป็นอยู่ พลังงานคุณยังมีการต่อต้านกัน ต่อต้านกับเรื่องราวของคนรักและคู่ครอง เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเก่าๆที่วนเวียนมาเป็นปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องราวของความรักสามเศร้านะคะ เรื่องราวของมือที่สาม ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด แล้วก็มีความเป็นกังวลสูงอยู่ณขณะนี้ ทีนี้เรามาดู พลังงานของคู่ชาวราศีพฤษภเขาเป็นเช่นไร เขาจะรู้บ้างไหมว่าคุณรู้สึกอย่างไร King of Coins The Emperor ค่ะ Nine of Swords King of Wands และ Ten of Cups มันเป็นพลังงานของคนที่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางอะนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเอง เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องหมุนรอบตัวเขา ทุกเรื่องราวจะต้องหมุนรอบตัวเขานะคะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นจากใคร บางทีมันก็เกิดขึ้นจากตัวตนของเขา ความมีอีโก้ของเขา แล้วการที่เป็นเขาเป็นคนที่เสียหน้าไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ตัวเองดิ้นไม่หลุด จมอยู่ในสภาวะของปัญหา แบกรับความเครียดความกดดันนะคะ ครอบครัวก็อยากจะรู้สึกเก็บไว้ ส่วนอีกคนนึงก็มันเหมือนกับว่าโชว์ power ไปเยอะแล้วอะไรประมาณนี้ ก็อยากจะรักษาสถานภาพนะคะ ทั้งของครอบครัวแล้วก็ทั้งของเอ่อ ใครอีกคนหนึ่งที่เป็นพลังงานซ้อนแทรกก็เป็นได้นะคะ เหมือนกับพลังงานของเขาเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่ Emperor อะเอาแต่ใจตัวเอง ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางนะคะ โดยไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของคนรักและคู่ครอง มันก็เลยส่งผลทำให้เกิดความเครียดความกดดันที่กระทบเข้าไปนะคะ เวลาที่คุณนิ่งเฉยหรือไม่ได้ take action อะไรเข้ามาหาเขาเนี่ย เขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาถูก มองข้ามความสำคัญ เขาก็จะรู้สึกเศร้า อืม แต่ถ้าเวลาคุณหึงหวงเขามาก เขาก็จะมีความโชว์ความเป็นอีโก้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะแบบ เหมือนกับว่าคุณว่าเป็นคนที่สร้างเรื่องให้มันวุ่นวายอะไรประมาณนี้ โดยที่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงเลยว่า ต้นตอของปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันมาจากตัวเขาเองเป็นที่ตั้ง เพราะความ เอ่อ ความบ้าอำนาจหรือความหลงระเริงในเรื่องราวของ อีโก้ของตัวเองมากจนเกินเหตุเนี่ย มันก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวได้นะคะ อ่ะ มาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร ไพ่ The Star นะคะ Page of Cups ค่ะ ไพ่ The World Seven of Wands และ Four of Wands นะคะ อ่ะ ถึงแม้ว่าปัญหาต่างๆมันยังคงมีอยู่ มันยังคงไม่จบไม่สิ้น เรื่องราวของความรักและสัมพันธภาพของคุณยังคงดำเนินต่อไปนะคะ มันก็ยังคงมีความเป็นครอบครัวอยู่ในนี้ แม้ว่าบางครั้งเขาจะอาจจะทำอะไรตามใจตัวเอง แต่เขาก็สามารถที่จะรับผิดชอบกับปัญหาและอุปสรรค ในสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาก่อขึ้นมาได้ คุณได้แต่ อยู่ในที่ของคุณอย่างสงบเงียบนะคะ รอดูสถานการณ์ รอดูพฤติกรรมของเขาในการที่เขาจะต่อสู้ปัญหา และในการที่เขาจะรักษาครอบครัวไว้ให้ได้ นะคะ มันก็ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจแหละ เพราะว่าเรื่องราวของความรักถ้ามันเป็นความรักที่มีแค่สองคนเนี่ย ไม่ว่าจะมีปัญหากันแค่ไหนอะทุกอย่างมันก็จะผ่านไป แต่ถ้ามันมีสามคนขึ้นมาเมื่อไหร่มันท้อใจนะ อีกฝ่ายจะท้อใจ อีกฝ่ายจะมีความรู้สึกเหมือนไม่อยากไปต่อนะคะ แต่ถ้าคุณมีลูกด้วยกันนะคะ มีคนที่คุณต้องรับผิดชอบ คน คนที่คุณต้องดูแล ขอให้คิดถึงอนาคตของใครอีกคนหนึ่งเป็นสำคัญ คิดถึงลูก คิดถึงครอบครัวเป็นหลัก บางครั้งทนไม่ได้ก็จำเป็นต้องทน นะคะ ฝืนไม่ได้ก็จำเป็นต้องฝืนเพื่อทำให้ครอบครัวมีสถานะแห่งความเป็นปึกแผ่นนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะ มันเป็นวิบากกรรมเนี่ย มันเข้ามาบ่อนเบียนคุณเนี่ย ไพ่เด็กดาบเกิดขึ้นเนี่ยในฝั่งของคุณก็แสดงว่ามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามาบ่อนเบียนคุณ มาทำให้คุณเกิดปัญหาเกิดเรื่อง แต่ว่ามันเป็นแค่จุดตำหนิหรือมันจุดด่างพร้อยในชีวิตคู่ของคุณเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นเองนะคะ อย่าเอาจุดเล็กๆเนี่ยมาสร้างเป็นปมปัญหาใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าปล่อยผ่านไปได้ วางอุเบกขาได้ แล้วปล่อยให้คู่ของคุณจัดการใช้ความมีอีโก้ของเขาจัดการเรื่องราวต่างๆ และให้คุณอยู่นิ่งๆ เพื่อให้เขาเกรงอกเกรงใจ Emperor ก็จะเกรงใจคุณได้ ถ้าคุณทำตัวเป็น The Star ก็คือทำตัวเป็น คนที่อยู่ในที่ของตัวเอง นะคะ สงบเสงี่ยมเจียมตัว จนทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเสียดายคุณ ไม่อยากที่จะปล่อยคุณหลุดมือไป เขาจะปล่อยพลังงานที่มันซ้อนแทรกเข้ามา เพราะมันเป็นพลังงานที่เรียกได้ว่าเป็นส่วนเกินของความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง แต่แล้วความสุขนะคะ ปัญหาอุปสรรคจะคลี่คลาย ความสุขและความสมบูรณ์พร้อมมันจะกลับคืนมา แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ คนที่สอนแทรกเข้ามาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นอดีตไป ชีวิตครอบครัวคุณก็จะกลับมาแฮปปี้ได้ดังเดิม เพราะฉะนั้นยึดมั่นในความดี และก็อยู่นิ่งๆในที่ของตัวเอง รอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ สวดมนต์อ้อนวอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครอง รักษาครอบครัว และแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่มีตัวตนของคุณ ที่เข้ามาซ้อนแทรกคุณอยู่ณขณะนี้นั่นเองนะคะ โอเค จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีพฤษภกันแล้วนะคะ มาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเช่นไรนะคะ King of Coins ค่ะ High Priestess Temperance Queen of Coins และ Page of Swords มีเป็นลักษณะใกล้เคียงกับสถานการณ์ของคนที่มีคู่เลยนะ มันมีความระแวงเคลือบแคลงสงสัย กับคนชาวราศีพฤษภในสถานะนี้นะ อืมนะคะ มันมีความระแวง คุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ที่มี ของคุณเนี่ย มันแกว่งไกวมันไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ ทั้งๆที่ตัวคุณเป็นคนที่มีความมั่นคง คุณมองถึงอนาคต คุณมองถึง เหตุการณ์ในระยะยาว แต่ดูเหมือนว่า อีกฝ่ายหนึ่ง ยังไม่สามารถที่จะมี คอมมิตเมนต์อะไรกับคุณได้เลยนะคะ เขายังเป็นคนที่ทำตัวเหมือนไม้หลักปักขี้เลนน่ะนะคะ มันเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆในความสัมพันธ์ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด แล้วก็อารมณ์ก็ค่อนข้างจะหงุดหงิดง่ายในช่วงนี้ ตัวเขาเองน่าจะมีความเป็นเด็กค่อนข้างสูง แต่ตัวคุณน่าจะมีความเป็นผู้ใหญ่ นะคะ ทีนี้เด็กกับผู้ใหญ่บางทีแล้วว่าพฤติกรรมหรือการแสดงออกมันก็อาจจะ แตกต่างกันนะคะ มันยังมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าต่อต้านกันนะคะ ต่อต้านความความคิดหรือต่อต้านการกระทำอะไรบางอย่างของคุณ มันก็เลยทำให้ยังไม่ค่อยสอดประสานกันนะคะ คุณก็เลยรู้สึกได้ถึงความไม่มั่นใจนะคะ ในความสัมพันธ์นี้กับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่ มาดูซิว่าตัวเขาล่ะรู้สึกเช่นไร แฮงแมนขึ้นมาใบแรกเลย เขาก็อึดอัดไม่ต่างจากคุณนะคะ สี่ดาบค่ะ Four of Wands Six of Six of Swords โอ้โห สิบดาบ เขาน่าจะมีปัญหาเรื่องราวนะคะ มีปัญหาเรื่องราวที่มันยังเคลียร์ได้ไม่จบไม่สิ้น แม้ว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือว่าความรู้สึกที่ เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย ได้คบหากันได้คุยกันมาสักระยะหนึ่ง มันมีความมั่นคงมาระดับหนึ่ง แต่ ในพลังงานของเขาเนี่ยมันโชว์ให้เห็นว่ามันยังมีเรื่องราวเก่าๆที่มันยังคาราคาซังเขาอยู่นะ อืม อาจจะเป็นเรื่องของคนเก่า ครอบครัวเก่า หรือคนที่มีปัญหากับเขาในอดีตนะคะ ซึ่งมันยังมี ภาระเกี่ยวพันในการที่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ อาจจะช่วยเหลือในด้านของหน้าที่การงานบางอย่าง หรืออาจจะช่วยเหลือกันในด้านของการเงินอะไรบางอย่างก็เป็นได้ มันส่งผลทำให้ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยอ่ะชาวราศีพฤษภเนี่ยเขาอยู่ในสถานะอึดอัดอ่ะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกับว่าทำงานมาก็ต้องรับผิดชอบทั้งของพลังงานเก่าๆแล้วก็ทั้งของพลังงานของตัวเองและรับผิดชอบต่อคนที่เขากำลังจะสานความสัมพันธ์ใหม่เหมือนกับว่าเขาแบกรับภาระหลายต่อหลายเรื่องนะคะมันก็เรื่องราวความสัมพันธ์เก่าที่มันยังจบไม่สิ้นเพราะมันน่าจะมีพันธสัญญาอะไรบางอย่างที่เหนี่ยวรั้งกันอยู่หรือว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะต้องต้องคอยช่วยเหลือคอยดูแลมันก็เลยทำให้เขารู้สึกอึดอัด เพราะเหตุนี้กระบังมันทำให้คุณรู้สึกได้ถึงความไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เพราะว่าตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถตัดขาดกับเรื่องราวแต่หนหลังได้นะคะแล้วพอมาเริ่มต้นกับคุณคุณพร้อมที่จะชัดเจนพร้อมที่จะมั่นคงแต่ตัวเขาเนี่ยก็ เหมือนกับ กล้ากล้ากลัวกลัว <laughs> นะคะไม่พร้อมจะชัดเจนไม่พร้อมจะมั่นคงแต่พร้อมจะหายเงียบอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นพลังงานที่โชว์เข้ามาเป็นแบบนี้อ่ะมาดูว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ ห้าเหรียญ Seven of Wands Queen of Wands แล้วก็เด็กถือไม้เท้า มันบอกบ่งชี้ว่านะคะพลังงานตรงนี้ เดิมเนินต่อไปแต่มันมีความกระพ้องกระแพร่งความขาดแคลนในความรู้สึกนะคะการต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคนะคะ เออในความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ถ้าจะมองกันมันไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่เป็นความสัมพันธ์แบบ รุ่มรุ่มดอนดอนนะคะ แต่ถามว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ย มันดีไหมเขาก็รู้สึกกับคุณดีนะอืมรู้สึกอยากไปต่อแต่มีความรู้สึกว่าเขากลัวว่าหลุมของเขามันเยอะมากพอที่คุณจะเหนื่อยในการที่จะมารับฟังปัญหาของเขาหรือว่ามาคอยจะอุดหลุมในชีวิตเขาหรือเปล่ามันเหมือนกับว่าเขาอ่ะค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นตัวถ่วงกับความความความสัมพันธ์เนี้ยอืมนะคะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกไปในทางที่เขาเรียกว่า negative มากกว่า positive นะมันก็เหนื่อยเหนื่อยกับการที่จะต้องแบกรับปัญหาทุกอย่างนะคะเหนื่อยที่ต้อง control นะคะใจอยากจะควบคุม control ทุกอย่างแต่การกระทำที่ทำออกมามันยังทำได้ไม่เต็มที่ เออเหมือนศักยภาพเขาอ่ะมันยังไม่เต็มที่ นะคะแต่ใจเขาเนี่ยโอ้โหแบบ ทุ่มเทอยากจะช่วยเหลืออยากทำนู่นได้อยากทำนู่นทำนี่ให้ทั้งคุณแล้วก็ทั้งคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แต่ดูเหมือนว่าศักยภาพเขาอ่ะมันยังไม่เพียงพอนะคะเขายังมีปัญหาในด้านของความมั่นคงทางด้านการเงินเขาเลยไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์หรือปัญหาอะไรได้เลย อ่ะ มาดูซิว่า ไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรอีก ในความสัมพันธ์นี้ นะคะ All that glitter No place like home TikTok <laughs> Community และ Flexible คุณทำได้เพียงแค่ให้กำลังใจเขา ทำตัวให้เหมือนกับว่าเป็นบ้านที่อบอุ่น นะคะ บางทีอาจจะต้องซุกซ่อนความรู้สึกของคุณเอาไว้ภายใต้หน้ากากก็คือว่าสีหน้าเรียบเฉย แต่ภายในมันอาจจะร้อนแรงหรืออาจจะมีเอ่อ มันอาจจะมีแบบว่าพลังงานอีกมากมายที่อยากจะบอกกล่าว แต่บางครั้งคุณก็อาจจะต้องเก็บนิ่งเงียบไว้และทำตัวเหมือนบ้านที่อบอุ่นให้กับเขา เวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสัมพันธ์ของคุณ ว่ามันจะมีความยืดหยุ่น มันจะมีความใกล้ชิดกันมากน้อยแค่ไหน ไพ่อะไม่ได้บ่งชี้ว่าให้คุณจะต้องตัดสินใจหันหลังให้ แต่ไพ่บอกว่าให้คุณให้เวลากับเขาหน่อย ก็เรียกได้ว่า มันก็ยังไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้ เพียงแค่ว่าในการคบหากัน มันอาจจะต้องยืดระยะเวลา คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยกันสื่อสารกัน แต่การที่จะได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบเป็นครัว หรือการที่จะขยับความสัมพันธ์ขึ้นไปเนี่ย มันค่อนข้างช้า มันต้องใช้ ความอดทน ใช้เวลาค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นในสถานะนี้นะ สถานะของคนคบคนคุย การเลื่อนขั้น หรือความมั่นคง มันเกิดขึ้นในฝั่งของคุณชาวราศีพฤษภอย่างเดียว แต่อีกฝั่งหนึ่งมันยังไม่สามารถมั่นคงนะคะ คุณอาจจะต้องให้เวลากับเขา ให้เขา เขาเรียกว่าผ่อนคลาย แล้วก็ พยายามติดต่อสื่อสารกันบ่อยๆ เพื่อที่จะทำให้เขาไม่รู้สึกว่าเขาถูกทิ้งนะคะ ถ้าคุณทำลักษณะแบบนี้สม่ำเสมอสม่ำเสมอ สักวันหนึ่งไอ้พลังงานที่มันเป็นพลังงานลบๆเนี่ย เขาจะพยายามตัดตัดมันออก แล้วก็ให้เหลือเพียงแค่ใครคนหนึ่งที่หวังดีกับเขา ที่ทำตัวเปรียบเสมือน บ้านที่เขาจะพักใจพักกายได้ตลอดเวลานั่นเอง เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะว่าคุณอยากจะให้ความรักครั้งนี้ออกแบบไปในทิศทางใดนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้ว มาดูว่าพลังงานคนโสดนะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเช่นไรนะคะ Seven of Pentacles ค่ะ Ace of Swords Page of Cups Queen of Pentacles และ Four of Wands นะคะ อืม อ่ะ จากพลังงานหน้าไพ่คุณมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า มั่นใจมั่นคงในระดับหนึ่ง คุณต่อสู้กับปัญหาด้วยตัวของคุณเองนะคะ ในทุกสถานการณ์ พอมาในปัจจุบันนี้สถานการณ์มันบ่งชี้ว่าคุณน่าจะ เริ่มที่จะมีเปิดใจอะ เริ่มที่จะเปิดใจให้กับคนรอบๆข้างนะคะ ให้เขาเข้ามาใกล้ชิดคุณได้มากขึ้นนะคะ ที่คุณเริ่มเปิดใจคุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณต้องการครอบครัวคุณต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะเป็น ที่พักพิงที่ทำให้คุณอุ่นกายอุ่นใจได้เวลาที่คุณเหนื่อยจากงานนะคะอันนี้มันเป็นพลังงานของชาวราศีพฤษภในสถานะของคนโสดนะคะ คุณรับมือกับการอยู่แบบลำพังแบบนี้มาค่อนข้างนานละคุณก็คิดว่าคุณรับมือได้อยู่นะแต่บางทีแล้วคุณก็อยากจะได้อะไรที่มันเป็น แรงกระตุ้น การมีชีวิตชีวาในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันก็สามารถที่จะไต่ระดับไปถึงขั้นความมั่นคงได้เพราะคุณก็หวังว่าการได้คบหาใครสักคนหนึ่งนะคะความสัมพันธ์สั้นๆมันอาจจะ คาบเกี่ยวไปถึงความสัมพันธ์ในระยะยาวได้ในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว คุณก็เริ่มที่จะเปิดตัวออกสู่สังคมออกสู่สาธารณชนนะคะบางคนก็อาจจะเข้า เดทติ้งออนไลน์ก็เป็นได้นะคะพยายามไปงานสังสรรค์หรือพยายามที่จะไปเปิดตัวไปงานปาร์ตี้ต่างๆที่มีสังคมใหม่ๆอยู่เยอะแยะนะคะ อ่ะมาดูซิว่า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งมันเป็นเดือนแห่งความรักเนี่ยนะคะ มันจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตคุณหรือเปล่าโอ้มันมีความรักเข้ามาค่ะไพ่สองถ้วยขึ้นมาเลยนะอืมนะคะ Four of Swords ค่ะ และ Five of Pentacles Chariot ค่ะ และไพ่ The Moon จะบอกว่ามันมีคนเข้ามานะมีคนให้ความสนอกสนใจคุณนะ คนคนนี้นะ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นคนที่มีปมปัญหามา จากอดีตนะคะ ซึ่งบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องราวนะคะหลายต่อหลายเรื่องของเขาเนี่ย เข้ามาเป็นเหมือนอุปสรรคอะอุปสรรคในการที่เขาจะเริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่งมันค่อนข้างยากหนึ่งฐานะการเงินอาจจะไม่ค่อยดีสองเรื่องของสุขภาพอาจจะไม่ค่อยดีสามอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีโรคส่วนตัวสูงสี่เป็นคนไกลเป็นคนที่เหมือนพลัดที่พลัดถิ่นอะไรประมาณนี้นะคะหรือผ่านความเจ็บปวดผิดหวังมาก่อน ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือปมด้อยของเขานะที่เขาอะ แบกไว้อยู่ที่บ่ามันก็เลยทำให้เป็นตัวฉุดรั้งฉุดรั้ง ความมีปมด้อยของเขามันทำให้เขาไม่กล้าที่จะแสดงออกว่ารักใครชอบใคร นะคะแต่ดูจากสถานการณ์หน้าไพ่คนคนนี้เริ่มที่จะสนใจคุณแต่ไม่กล้าแสดงออกนั่นเอง อ่ะมาดูซิ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นเช่นไรนะคะ Ace of Swords King of Coins Lover โอ้ The Moon และ Page of Wands มันก็มีเกณฑ์การเริ่มต้นกันนะอืมแต่เป็นการเริ่มต้นที่กลัวๆกล้าๆนะคะของอีกฝั่งหนึ่งคุณอาจจะมีความมั่นใจมากกว่าเขาแต่ตัวเขาเองความมั่นใจมีไม่เท่าคุณเพราะว่าเขาผ่านศึกหนักผ่าน มรสุมชีวิตมาหลากหลายแล้วนะคะแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันถามว่ามันพัฒนาได้ไหมพัฒนาได้ถ้าคุณ เปิดใจยอมรับปมปัญหาของเขาทั้งหมดแล้วก็พยายามเป็นเพื่อนพูดคุยนะคะคุณจะได้ค่อยๆรับรู้เรื่องราวของเขาทีละหน่อยทีละหน่อยซึ่งมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เรียกว่าเขาเก็บนิ่งเงียบไว้เพื่อที่จะ ให้อยู่กับเขาเพียงแค่คนเดียวเพราะเขามีความรู้สึกเขาไม่ไว้ใจในการที่ จะมีใครอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเพราะกลัวว่าจะ ลุกดาวเขาทำให้เขารู้สึกยิ่งแย่ไปใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณคุณชาวราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่แล้วก็มีความรู้สึกว่าคุณเต็มพร้อมในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นได้เป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้ก็ถือว่าให้ทานบารมีนี้เป็นที่ปรึกษาเพื่อเป็นการ ให้เขาเนี่ยได้ ได้ปรึกษาคุณบ้างนะคะเพื่อที่จะทำให้เกิดความใกล้ชิดสนิทสนมมากยิ่งขึ้นถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรนะแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าโอ้ยปัญหาของฉันก็เยอะพออยู่แล้วจะเอาปัญหาของคนอื่นเข้ามาแบกรับทำไมไม่จำเป็นต้องแบกรับเลยค่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นพลังงานที่ มันมีเข้ามาหาคุณคุณจะเปิดรับก็ได้หรือจะไม่รับก็ได้เขาก็จะเป็นแค่คนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเท่านั้นเองนะคะแต่เรื่องราวความสัมพันธ์นี้มันมีแนวโน้มที่จะเริ่มต้นขึ้นได้แต่เริ่มต้นบนความรู้สึกที่มันค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆจะดีกว่าอ่ะมาดูซิว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรอีก Happy Happy <laughs> Peace ความสงบสุข Co-created Co-create นะคะ Message in the bottom และ Mending การซ่อมแซม ก็อย่างที่บอกแหละไพ่ก็บอกว่าถ้าคุณคิดว่าเขาเป็นหนึ่งอ่าเป็นหนึ่งคนบนโลกนี้ที่จะทำให้คุณมีความสุขหรือสงบได้ และพอเกิดคุณได้ได้รู้จักกันและกันมากขึ้น คุณจะเห็นว่ามันมีความแตกต่าง แล้วคุณจะอยู่ในสถานะที่เหนือกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เหมือนกับว่าเป็นคนที่อาจจะมีปัญหาเยอะที่ต้องรอคอยการซ่อมแซม ซ่อมแซมทางด้านจิตใจนะคะ ซ่อมแซมในหลากหลายหลากหลายเรื่อง ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีพฤษภแล้วล่ะว่าจะ รับไมตรีนี้หรือไม่ ถ้าไม่รับปล่อยผ่านไป เพราะเขาจะเป็นแค่ใครคนหนึ่งที่เข้ามา มีบทบาทหรือเข้ามาในช่วงระยะเวลาของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แต่ถ้าคุณ ไม่อยากที่จะคบ ไม่อยากจะแก้ปัญหา ไม่อยากที่จะทำอะไรต่อ คุณก็แค่ปล่อยผ่านไป เขาก็จะเป็นพลังงานที่เข้ามาอย่าง เงียบสงบ แล้วก็จากไปอย่างเงียบสงบอีกเช่นกันนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณคุณชาวราศีพฤษภแหละว่าอยากโสดต่อไป หรือว่าอยากจะลองเป็นที่ปรึกษาหัวใจให้ใครอีกคนหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วค่ะนะคะ หากชอบการอ่านไพ่ของอาจารย์แพทฝากกด subscribe ฝากกดไลค์หรือฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่อาจารย์แพทจะนำมาลงให้เป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย